สวัสดีค่ะ ใส่ใจใส่จีนกับ Chinese for Real Life นะคะ วันนี้ May Laoshi ค่ะนำเอาเทศกาลที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีน Chinese New Year ค่ะ เทศกาลนี้เจอในทุกๆซีรีส์จีนแนวปัจจุบันเลยนะคะ ก็วันนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากคลิปนี้นะคะ ก็จะได้รู้จักตรุษจีนนะคะในคำนิยามค่ะ แล้วก็มีอาหารประจำเทศกาลที่เราควรจะรู้จักนะคะ แล้วก็มีประเพณีที่นิยมปฏิบัติกัน และเรายังจะได้เรียนรู้คำอวยพรตรุษจีนที่เราสามารถพูดอวยพรให้แก่เพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ อันดับแรกค่ะชุนเจี๋ย是什么ตรุษจีนคืออะไรหรอนะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มจากตัวอักษรจีน 2 ตัวนี้กันก่อน ชุนเจี๋ยทุกคนรู้หรือไม่ ชุนหมายถึงฤดูใบไม้ผลิ ส่วนเจี๋ยหมายถึงเทศกาลนั่นเองค่ะ เมื่อพูดรวมกัน ชุนเจี๋ยก็จะหมายถึงการเฉลิมฉลองในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ถามว่าตรุษจีนนะคะ หรือการฉลองช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะบอกทุกคนค่ะว่าเทศกาลนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในวันที่ 1 เดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองล่ะค่ะ แล้วเขาฉลองต่อเนื่องกันนานถึง 15 วันเลยทีเดียวนะคะ ก็ปีใหม่ทั้งทีใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ กลับไปหาครอบครัวบางคนมาทำงานในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆนะคะ เนื่องจากว่ามีการ ปิด เขาเรียกว่าปิดทำการนะคะ ในช่วงตรุษจีน บริษัทห้างร้านต่างๆก็จะปิดทำการ ผู้คนก็จะกลับไปยังภูมิลำเนาของตัวเองเพื่อฉลองปีใหม่กับครอบครัวค่ะ สำหรับอาหารในเทศกาลตรุษจีนนะคะ สิ่งที่เรามักจะได้ยินคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือเจียวจื้อนะคะ เจียวจื้อค่ะ ก็คือเป็นเกี๊ยวต้มนั่นเองนะคะ ก็ในเทศกาลนี้นะคะ คนในครอบครัวค่ะ ก็จะมาช่วยกันนวดแป้งนะคะ บางก็นวดแป้งไม่เป็นก็จะไปทำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยกันห่อ ห่อเสร็จเขาก็ช่วยกันทำต้มให้สุกแล้วก็เอามาทานนะคะ在春节期间，人们会和家人团聚。คำว่า家人ก็คือครอบครัว 团聚นะคะก็คือการรวมตัวสังสรรค์กัน享用美食เราชอบคำนี้มากๆเลยนะคะ享用享用ก็คือการ แลกเปลี่ยนกันนะคะหรือว่าแบ่งปันกันนะคะส่วนคำว่า美食ในที่นี้ค่ะก็คืออาหารนะ美ในที่นี้หมายถึงอาหารที่รสชาติอร่อยนะคะ他们一起包饺子吃包饺子นะคะก็คือการห่อเกี๊ยวนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะเทศกาลแห่งความสุขก็จะต้องมีกิจกรรมทำร่วมกันกับคนในครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดีเลยนะคะของคนในอดีตนะคะที่ส่งต่อมายังคนรุ่นปัจจุบันนะคะก็ให้ได้กลับมาอยู่ใช้เวลาด้วยกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของประเพณีเนาะก็คือสีสูนะคะก็จะมีอย่างหนึ่งที่ทั้ง คนจีนเองนะคะแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนหรือแม้แต่คนไทยแท้ๆก็ชอบธรรมเนียมปฏิบัตินี้นะคะนั่นก็คือยาซุยเฉียนนะคะยาซุยเฉียนเนี่ยนะคะ May Laoshi ไม่ขอลงลึกนะคะว่า คนไทยพูดแบบไหนนะคะขอยึดเอาเป็นภาษาจีนกลางละกันนะคะยาซุยเฉียนเนี่ยคำนิยามของเขานะคะก็คือการที่ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเตรียมของขวัญไว้ให้กับเด็กๆในบ้านนะคะซึ่งเขาก็จะเอาไปวางไว้ใต้หมอนนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนอนทับไปนะตื่นเช้ามาเด็กๆก็จะเซอร์ไพรส์นะคะว่ามีของขวัญอยู่ใต้หมอนนะคะเพราะคำว่ายาในที่นี้นะคะหมายถึงกดทับ ซุยก็คือปีใช่ไหมคะเพราะว่า เด็กๆนอนทับไปเนี่ยก็คือการนอนในคืนข้ามปีนั่นเองดังนั้น คำว่ายาซุยเฉียนนะคะก็คือเงินที่ นอนกดทับไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า เจ้าตัวยาซุยเฉียนเนี่ยนะคะเขามี ธรรมเนียมปฏิบัติแบบนี้นะคะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนให้นะคะ ในการที่มอบของขวัญให้เด็กเนี่ยเขาก็มีความปรารถนาค่ะว่าให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอวยพรให้นะคะคำว่า คำอวยพรนะคะในการให้ของขวัญเด็กเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆค่ะนั่นก็คือผิงผิงอันอันผิงก็คือสงบอันก็คือสงบผิงผิงอันอันนะคะแปลว่าอะไรคะแปลว่าให้ชีวิตสุขสบายสงบอย่างนี้นั่นเองนะคะต่อมาค่ะเจี้ยนคังเฉิงจางเจี้ยนคังก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะก็โดยรวมแล้วค่ะก็คือการให้เงินยาซุยเฉียนนะคะก็คือเป็นความเอ็นดูเนาะของผู้ใหญ่ที่มอบให้กับเด็กๆในบ้านค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ทุกคนรู้จักกันอย่างดีเลยค่ะ นั่นก็คือหงเป้านะคะ หงเป้าหรือที่คนไทยรู้จักค่ะ ก็คืออั่งเปานั่นเองเนาะ เป็นการนำเงินใส่ในซองสีแดงนะคะ ก็ใช้เป็นของขวัญส่งมอบให้กับญาติให้กับคนในครอบครัวเพื่อนสนิทนะคะ ซึ่งการใช้ลักษณะของการให้รางวัลในซองแดงที่เราเรียกว่าอั่งเปาหรือหงเปาเนี่ยค่ะ เขาถือว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลนะ เป็นสัญลักษณ์ของความสุขของความโชคดีนะคะ และนอกจากในเทศกาล ตรุษจีนเราจะเห็นหงเปานะคะกันอย่างแพร่หลายนะคะ ในโอกาสต่างๆนะคะ ที่เป็นมงคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น งานแต่งงานนะคะ งาน ซื้อบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ย ก็จะเป็นการมอบหงเปาให้กับเจ้าของงาน อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเปรียบเทียบให้ดูค่ะว่าประเพณีนะคะ ที่มันมี ลักษณะของการให้เงินรางวัลเนี่ย จากสไลด์นะคะ เราก็จะเห็นว่าเปรียบเทียบระหว่างหงเปากับยาซุยเฉียนนะคะ หงเปานะคะ ก็โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นเงินสดค่ะ ใส่ในซองสีแดงนะคะ นอกจากตรุษจีนเนี่ยโอกาสอื่นก็ยังแสดงความยินดีนะคะ หรือว่าอวยพรในลักษณะแบบนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่างานแต่งงานนะคะ งานวันเกิดก็จะให้หงเปากันนะคะ แล้วก็เคล็ดลับในการให้หงเปากับคนอื่นนะคะ ก็คือเรามักจะใส่จำนวนที่อ่านออกเสียงแล้วเป็นมงคล ยกตัวอย่างนะคะ十全十美นะคะ ก็คือ 1,000 กับอีก 10 บาท อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นสกุลเงินไทยนะคะ ถ้าเป็นเงินหยวนก็จะเป็น 1,000 กับอีก 10 หยวน อ่านรวมกันนะคะ十全十美ก็เข้าไปสู่สำนวนนั่นเองค่ะ ส่วนยาซุยเฉียนนะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมว่า ผู้ใหญ่มอบให้กับเด็ก แล้วก็จะพบใน เพียงแค่เทศกาลตรุษจีนเท่านั้นนะคะ เทศกาลอื่นจะไม่มีการให้ยาซุยเฉียนค่ะ ส่วนจำนวนนะคะ ก็ไม่ได้มีการกำหนดไว้ว่าจะต้องเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่ ความพึงพอใจของผู้ให้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีประเพณีแบบนี้อยู่นะคะ พูดถึงยาซุยเฉียนค่ะ ในอดีตเนี่ย เงินนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ เป็นวัสดุที่เป็นเงินแบบนี้ แล้วก็มีเชือกแดงร้อยใช่ไหมคะ ก็จะมีรูตรงกลาง เป็นเหรียญโบราณนะคะ ก็ในคืนข้ามปีนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเอาลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาเหรียญมาร้อยนะคะ ต่อๆกัน แล้วก็เอาไปวางไว้ใต้หมอนนะคะ เขาเชื่อว่าเจ้าเหรียญเนี้ยนะคะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าความโชคร้ายออกไปนะ ตามความเชื่อของชาวจีนนั่นเองนะคะ ประเพณีนะคะการอวยพรส่งความสุขค่ะเรามักจะเห็นนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะช่วงของการเฉลิมฉลองนั้นเราก็จะเห็นสีแดงนะคะเยอะมากเลยในทุกๆพื้นที่นะคะเนื่องจากว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีแห่งความสุขนะคะ การอวยพรค่ะก็จะณปัจจุบันนี้นะคะรูปแบบมันก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะก็สามารถพูดคุยอวยพรกันทั้งผ่านข้อความมือถือนะคะผ่านแชทผ่านโทรศัพท์หรือว่าในแต่ละช่องทางที่ทุกคนนะคะสะดวกกันทั้งหมดนี้เราเรียกว่าป้ายเหนียน ป้ายเหนียนป้ายที่แปลว่าไหว้นะคะเหนียนก็คือปีป้ายเหนียนก็คือสวัสดีปีใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะชวนทุกคนมาลองฝึกพูดคำอวยพรในช่วงตรุษจีนค่ะ ชุดแรกง่ายเลยนะคะชุนเจียควายเลอ ชุนเจียควายเลอตรงตัวเลยนะคะชุนเจียคือเทศกาลตรุษจีนค่ะควายเลอก็คือมีความสุขชุนเจียควายเลอพูดได้ในเทศกาลนี้เท่านั้นนะคะหมายถึงสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ แล้วก็ยังมีคำอื่นๆด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะ新正如意新年发财新正如意新年发财นะคะหมายถึงสมหวังในวันขึ้นปีใหม่ร่ำรวยมั่งคั่งฟ้าฉายหมายถึงร่ำรวยนะคะส่วนตัวด้านบนค่ะหรูอี้หมายถึงสมปรารถนานะคะ ตัวต่อมาค่ะชุนเจียควายเลอว่านชื่อหรูอี้หมายถึงสุขสันต์วันตรุษจีนหมื่นเรื่องสมปรารถนานะคะ ในคำอวยพรค่ะคนจีนจะนิยมนะคะเป็นตัวเลข8นะคะก็เกี่ยวข้องกับเสียงที่เป็นมงคลนั่นแหละค่ะเลข8เนี่ยออกเสียงว่าปาใช่ไหมคะซึ่งบังเอิญไปพ้องกับคำว่าฟ้าฟ้าฉายนั่นเอง และในเรื่องของการอวยพรนะคะเราจะพบตัวอักษรเหล่านี้ค่อนข้างบ่อยค่ะว่านชื่อหรูอี้ หรูอี้สมปรารถนาว่านชื่อก็คือหมื่นเรื่องคำว่าหมื่นเรื่องสมปรารถนานะคะก็หมายถึงขออวยพรให้ทุกๆเรื่องที่นะคะคิดไว้เนี่ยเป็นจริงหรือประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนมาถึงตรงนี้นะคะเราจะพบว่าการอวยพรที่ลงท้ายด้วยคำว่าควายเลอเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในการอวยพรค่ะและยิ่งเป็นเทศกาลไหนเราสามารถเอาควายเลอไปต่อท้ายได้เลยนะคะเช่น新年ที่แปลว่าปีใหม่ 新年快乐ก็คือสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ต่อมาค่ะ 4 ตัวต่อมาหมาเต้าเฉิงกงหมาเต้าเฉิงกงหมายถึงประสบความสำเร็จดังคาดหมายหมาเมื่อก่อนเนี่ย หมายถึงเราใช้ม้าเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะยานพาหนะในการเดินทางใช่ไหมคะ หมาเต้าเฉิงกงนะคะพาม้าไปจนถึงปลายทางได้โดยที่ม้าไม่เจ็บไม่ป่วยตายไปซะก่อนนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ชุดต่อมาเป็นชุดสุดท้ายนะคะ新年快乐大吉大利新年快乐大吉大利นะคะสุขสันต์วันตรุษจีนมั่งมีมั่งคั่งคำว่าต้าในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะของมากเยอะนะคะ จีคือมงคลลี่ก็คือเป็นมงคลปกติแล้วจีลี่หมายถึงมงคลนะคะพอมาอยู่ในชุดคำอวยพรค่ะก็เลยเป็นต้าจีต้าลี่นั่นเองทั้งหมดนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกๆคนนะคะที่กำลังรอคอยเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้วนะคะเราชื่อเองค่ะก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ新年快乐大吉大利新年发财ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีและขอตัวไปก่อนค่ะ